I'm going to keep this so I can sell things and put things in it.
หิว You got a helper. <laughs> You wanna be recycled too? Eh? Eh?
Come here, you.
ช่วยพ่อแยกขยะ <laughs> ตัวป่วน นั่น อีกตัวหนึ่งมาละ
I found it here.
สำรวจกลิ่น ของเล่น
Here. Mario.
This is a toy box for the cat.
Right. Of course it is.
จะเอากล่องโอไปรีไซเคิล สองตัวนี้มันชอบเข้ามาเล่นในนี้จะตายเนี่ย ทำเป็นถ้ำให้มันเล่น เห็นไหม เอ๊ะ ตูดหมึก เอาอะไรเข้าไปซ่อนในถ้ำ นั่น นี่ มีรูตรงนี้ แล้วก็รูตรงนี้ แล้วก็ช่องตรงนี้ นั่น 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 เอ๊ะ ไปเข้าไปไหมเอ็ดดี้ เอ๊ะ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ไม่ได้เล่นอะไรเลย เอ๊ะ ตัวนี้แย่งเล่นหมด <laughs> เอ๊ะ เฟด ไปแล้ว เอาเข้ามาในบ้านเร็ว นี่ มาริโอ เอาเข้าไปในบ้าน เออ เข้าไปเก็บในบ้าน มาริโอไม่อยู่บ้าน เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ยึดบ้านแล้ว เอ๊ะ เอ็ดดี้ เข้าไปสำรวจบ้านมาริโอ สำรวจบ้านมาริโอดิ เอ็ดดี้ นั่น เอาของเล่นมาเก็บในบ้านแล้ว เอา เข้ามานิน Get in the house มาริโอ แบ่งพี่เล่นบ้าง นะ เข้าบ้านละ เอาของเล่นเข้าบ้าน มันเล่นด้วยกันสองคน พอมันเบื่อหน้ากันและกัน มันก็จะมาชวนโอเล่น มันก็จะคาบของเล่นมา เอามาวางโชว์เล่น แล้วมันก็ชอบเอาของเล่นไปแช่น้ำ เนี่ย ถ้าจะหาสปริงเหรอมาหาในน้ำเนี่ย มันชอบเอามาแช่น้ำ <laughs> ตุดหน่อย ไป เป็นของเล่นที่ซื้อแล้วไม่รู้สึกเสียดายเงิน เพราะมันเล่นจริงๆ มันเล่นไม่หยุดเนี่ย ด้วยวัยของมันด้วยแหละ มันเป็นแมว เป็นวัยคิตเทนอยู่ เป็นวัยแบบแมวเด็กอยู่ เล่นแบบบ้าพลังเล่นไม่หยุด เหมือนหมาที่เราให้ไปไล่คาบฟุตบอลน่ะ เอามาอยู่นั่นแหละ ลูกบอลนำให้คาบอยู่นั่นแหละ นี่ ใช่ไหม อยู่เมืองไทยน่าจะมีขายแล้วมั้งเนี่ย สปริง คาบของเล่นมาเห็นเอ็ดดี้ปุ๊บมันก็ขู่ <laughs> ขู่อย่ามาแย่งของเล่นนะ จนมันคักตัวมาริโอเนี่ย ตูดหมึก แมลงวัน <laughs> ไอ้สองตัวนี้มันพยายามจะล่าแมลงวัน
What are you doing, Eddie? Apart from being a total pain in the butt.
He will be very quick.
Right, so we do a swap.
It's a very strange noise, isn't it?
Eddie, help.
Yeah. We almost got some birds.
เด็กชายบ้านนี้นอน2เวลา ตอนเช้าหลังอาหารเช้าแล้วก็ ตอนเย็นโอเลิกงานกลับมา6 โมงเกือบจะทุ่มหนึ่ง ให้อาหาร เสร็จแล้วปุ๊บ2คนก็นอน แล้วก็กินอีกทีหนึ่งก่อนนอนประมาณ5 ทุ่ม นี่ สภาพ นอน แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนอาหาร รอบดึก ประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่ม ก็จะตื่นแล้วก็วิ่งไล่เล่นกัน น่าจะตื่นก่อนประมาณ3 ทุ่มก็ตื่นละ ก็จะวิ่งไล่กันบ้านคึกโครม แล้วก็กินอาหารดินเนอร์เลยแล้วก็นอน เจอกันอีกทีหนึ่งตอนเช้า ชีวิตแมวมีรูทีน
The coffee's here, baby.
มาเริ่มที่เอ็ดดี้ก่อน เอ็ดดี้ กินทุเรียนไหมเอ็ดดี้ หือ กินไหม เลียปากแวบๆ กินไหมเอ็ดดี้ No <laughs> มาริโอ สนใจไหม
รักเนี่ยนะคะ
เอ็ดดี้
แล้วก็ฐานะเนี่ยของตัวเอง เขาบอกว่าสามารถที่จะล้างบ่วงกรรมเนี่ยนะคะได้แบบมากมายมหาศาล มันก็คือมันเป็น shortcut เนี่ยที่มันเร็วขึ้น อะไรแบบ
มาริโอ
เนี่ยคุณสามารถที่จะเนี่ย
กินไหมลูก
หรือตำหนิคนที่เขาโกรธต่อ
เอ๊ะ กินไหม มาริโอ
เขา
You're just being nice, aren't you, Mario?
About a girl. I don't really. It's worse than durian, to be honest. Do I want to smell your bum or smell durian? It's a difficult choice.
Bum scratching please daddy. <laughs> มาริโอ อะไรอะลูก
Are you happy?
ตูดโด่ง
Did you ever stick your head down inside your arm, like trying to hide his head? Like this, look.
No. No. It's a new thing.
What's all that all about? Hmm?
ไป เข้าไปดูดิ เข้าไปดูเงาะอยู่ในนั้นปะ Go get, go get rambutan. Go go in.
No, not that way. The funny way, like you were doing before.
ตูดโด่ง ตูดโด่งอีกแล้ว มาริโอตูดโด่งอีกแล้ว นอนด้วยกันเร็ว นอนด้วยกันกับหมามีแล้ว มาริโอ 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 เอ๊ะ อะไรเนี่ย พ่อไม่ว่างใช่ไหมล่ะ พ่อไม่ได้นั่งโซฟาใช่ไหมล่ะ นี่เลยต้องมาอ้อนหมามีแทนใช่ไหมล่ะ ใครก็ได้ใช่ไหม ให้มาริโอ ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับ มาริโออ้อนหมดครับ เอาตีลังกาหมดรอบแล้วเนี่ย หมุนรอบทุกองศาแล้วเนี่ย คนจะนอนใช่ไหมเนี่ย มาอ้อนก่อนนอนใช่ไหมเนี่ย ขนลูกแมว เป็นขนลูกแมวใช่ไหมลูก นี่พี่เอ็ดดี้ ติ๊ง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  นอนด้วยกันน่ารัก
All the way down to 10th position in this version of the sport. We're on the penultimate lap of the British Grand Prix. A race that has delivered action from the opening corner, but some of the racing there on the restart. Hamilton getting
แกล้งหนูทำไม สายตา
and then fighting his way back through. Perez, who wasn't part of this battle at all, the safety car. Esteban Ocon.
Here, and he's going to have a huge sense of relief. So we've got Sainz on his way to victory number one in Formula One. We've got Schumacher trying
เดี๋ยวนี้ดื้อมากนะ ประจำเคาน์เตอร์กันคนละเคาน์เตอร์เลยนะ โดยเฉพาะตัวนี้ดื้อที่สุด ชอบมาเคาน์เตอร์ล้างจาน แล้วก็มาเลียนู่นเลียนี่ อาจจะเป็นพิษกับตัวเอง ไปเลย ดูพี่เอ็ดดี้เป็นตัวอย่างไง เด็กดีอยู่แค่เคาน์เตอร์นี้ไม่ต้องลามปามเข้าใจไหม เอ็ดดี้ good boy เนาะ เอ็ดดี้ good boy เอ็ดดี้ good boy เอ็ดดี้เรียบร้อย ไม่ดื้อ
Essentially gave me the skills that I need now. The Open University built my confidence a lot, and it feels like one big supportive community.
Whatever your passion, whatever the circumstances, the future is open with the Open University.
See homes differently. Dream Homes on Channel 5. Sponsored by Tapi Carpets and Floors.
Now that I know you do it so well.
I'm back in North.
โอ้ย ถ้าฉันมามีคว่ำนี่โดนแน่ No เฮ้ย แมวนี่ สน สนดื้อดื้อ ตั้งแต่ไอ้สองตัวนี้นะ มันเรียนรู้วิธีกระโดดไปเคาน์เตอร์นั้นน่ะ ไอ้ตัวเล็กจะกระโดดจากเคาน์เตอร์นี้ไปเคาน์เตอร์นู้น ส่วนไอ้ตัวใหญ่กระโดดขึ้นเลย มันดื้อ มันซนมาก น่ะ พอกลับมาถึงบ้าน ดู ฝีมือมัน มันข้ามมาเล่น ฮะ ฝีมือใคร ฝีมือมาริโอใช่ไหม ฮะ มาริโอหรือเอ็ดดี้ทำเนี่ยฮะ อุตส่าห์ซื้อขนมมาฝาก ไม่ต้องกินละ ไม่ต้องกินแล้วนะขนมอ่ะ เป็นเด็กไม่ดีเนี่ย เด็กดื้อ ไม่สนใจหรอกค่ะ ไม่แคร์หรอกค่ะ ไม่รู้